สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวห้องพักของศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพอาคารสวนหลวง โดยอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยากันค่ะ วิธีเดินทางมาก็ให้ปักหมุดมาที่ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพสวนหลวงอยุธยาเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่พักนี้จะอยู่ติดกับศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยา จากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าโรงแรมมาเลย ศูนย์ฝึกนี้มีพื้นที่จอดรถให้ค่อนข้างเยอะ และกว้างขวางเข้าออกได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ และตึกของที่พักนี้ยังมี4ชั้นด้วยกัน และยังมีลิฟต์ให้บริการอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของ reception สำหรับลูกค้าที่มาเช็คอินและเช็คเอาท์จะมีโซนนั่งเล่นรอเช็คอินจะบอกว่าโซฟาตรงนี้เบาะนุ่มมากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวห้อง4ประเภทของโรงแรมสวนหลวง จะมีห้องเตียงเดี่ยว ห้องเตียงคู่ ห้องสวีท และสุดท้ายเป็นห้อง Family นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ห้องแรกค่ะ ห้องเตียงเดี่ยวหรือห้อง Double Room ห้อง 410 นี้การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ หน้าต่างค่อนข้างกว้างมาก สามารถมองวิวภายนอกได้ชัดเจนเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะคะ จะมีรหัส Wi-Fi แอร์ โทรทัศน์ ตู้เสื้อผ้า ไม้แขวนเสื้อตู้เย็น หมอนสำรอง ผ้าขนหนู และภายในห้องน้ำทุกห้องจะมีสบู่ ยาสระผม มีเครื่องทำน้ำอุ่น และฝักบัวก็จะเป็นแบบ rain shower ให้ทุกห้องด้วยค่ะ ห้องนี้ราคา 650 บาทต่อคืน พักได้ 2 ท่านค่ะ ต่อไปเป็นห้องเตียงคู่นะคะ ห้องเตียงคู่หรือห้อง twin room การตกแต่งของห้องก็จะเป็นสไตล์เดียวกันทั้งหมดเลย ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายตาแก่ผู้เข้าพัก สิ่งอำนวยความสะดวกและของใช้ในห้องน้ำก็จะเหมือนกับห้องเตียงเดี่ยวเลยค่ะ ราคา 650 บาทต่อคืน สามารถพักได้ 2 ท่าน ราคานี้อาจจะปรับเปลี่ยนตามช่วงเทศกาล หากใครสนใจสามารถเช็คราคาสอบถามได้ผ่านทางเบอร์โทรของทางโรงแรมเลยนะคะ ต่อไปเป็นห้องสวีทค่ะ ห้องนี้แบ่งเป็น4โซนด้วยกันคือห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องแต่งตัวและห้องน้ำนะคะ พื้นที่ในห้องนั่งเล่นค่อนข้างกว้างขวางมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกในโซนนี้จะมีโซฟา โต๊ะกาแฟ โทรทัศน์ แอร์ ตู้เย็น และยังมีห้องน้ำตรงโซนห้องนั่งเล่น ถือว่าครบและสะดวกมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นห้องนอน ภายในห้องก็จะมีรหัส Wi-Fi แอร์ และหน้าต่างที่ค่อนข้างกว้างมองเห็นทิวทัศน์ได้ชัดเจน เตียงนอนของห้องนี้ค่อนข้างใหญ่และกว้างนอนสบายมากๆเลยค่ะ ห้องข้างๆเตียงนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องแต่งตัว มีตู้เสื้อผ้า ไม้แขวนเสื้อ หมอน ผ้าห่ม ถัดมาข้างๆนะคะ จะเป็นห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แชมพู สบู่ให้พร้อมเลยค่ะ ห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้อง Family ค่ะ ภายในห้องนะคะจะเป็นเตียงเดี่ยวที่ติดกัน 6 เตียง สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องจะมีรหัส Wi-Fi แอร์ โทรทัศน์ และหน้าต่างที่ค่อนข้างกว้างขวาง หากลูกค้ามาจัดสัมมนาหรือมาเป็นหมู่คณะสนใจจะใช้บริการห้องเตียงรวม ซึ่ง 1 ห้องสามารถพักได้ 6 ท่าน ราคา 1,200 บาท สามารถโทรสำรองห้องพักได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และในส่วนของห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมทางด้านนอกชั้น 3 แยกโซนชายหญิง และยังมีห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวห้องพัก 4 ประเภท ต่อไปเราไปดูห้องประชุมของโรงแรมสวนหลวงกันบ้างค่ะ ห้องประชุมของที่นี่นะคะจะมี 2 แบบค่ะ มีแบบห้องประชุมเล็กและห้องประชุมใหญ่ ใครสนใจมาจัดงานสัมมนาสามารถใช้ห้องประชุมที่นี่ได้ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง และรองรับคนได้เยอะ ระบบแสงและเสียงพร้อมให้ใช้บริการเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะจะอยู่ด้านนอกชั้น 2 มีโซฟาให้ลูกค้าได้นั่ง ห้องน้ำแยกชายหญิงเป็นสัดส่วนดีมากเลยค่ะ เรามาพื้นที่ด้านนอกกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมสวนหลวง มีพื้นที่ให้นั่งเล่น ตอนเย็นๆแสงสวยและอากาศดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงก็มีเยอะมากค่ะ ขอยกตัวอย่างร้านอาหารและของฝากขึ้นชื่อในจังหวัดอยุธยา โดยจะมีเถ้าแก่ราว ศาลาอยุธยา ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลอง บ้านอยุธยารม โรตีบางหมัด และบ้านข้าวหนมค่ะ และถัดมาเป็นวัดและสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำในละแวกโรงแรมสวนหลวง โดยจะมีวัดมหาธาตุ วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิง วัดพระศรีสรรเพชญ หมู่บ้านญี่ปุ่น และตลาดน้ำอโยธยาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบกันไปแล้วกับการรีวิวโรงแรมสวนหลวงอยุธยา ซึ่งเป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ เดินทางสะดวกที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารใกล้เคียงก็มากมาย หากใครสนใจจะเข้าพัก สามารถโทรสอบถามหรือสำรองห้องพักได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ